ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Aun Eat นะจ๊ะ คุณผู้ชมเมื่อกี้อันอัดคลิปไปแล้วเสียงมันไม่โอเค เสียงมันไม่ดีก็อัดใหม่ 18 นาที มันก็เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ เกือบเกือบ20 นาทีเลยอะนั่นแหละ โอเคมาคุณผู้ชมวันนี้วันที่ 8 ตุลาคมมีการอัปเดตใหม่ ตัวละครใหม่เข้ามาคุณผู้ชม New Character คือเพโรนาคือตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มีแจกของใหม่ โอเค คุณผู้ชมคืออาจจะบอกว่า part ที่แล้วแล้วนู่นนะอันก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับ Halloween Login Bonus ก็คือเคยพูดไปแล้วแต่คืออันเพิ่งมานึกได้ว่าคลิปนั้นพังนี่หว่าอันเลยไม่ได้ตัดต่อลง คือมันมีกิจกรรม Halloween Login Bonus อันเนี้ยมีมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วคือวันที่ 1 เดือน 10ละหมดวันที่ 5 เดือน 11 ก็คือวันที่ 5 เดือนหน้าคุณผู้ชม ส่วนกิจกรรมใหม่ล่าสุดก็คือกิจกรรมนี้คุณผู้ชมเป็นกิจกรรม Login เหมือนกัน Login Bonus เหมือนกัน อันเนี้ยเริ่มตั้งแต่วันนี้คือวันที่ 8 ตุลาจนถึงวันที่ 20 ตุลาคุณผู้ชม อันนี้รีบมาเล่นเพราะว่ามันหมดเร็วกว่า เหนือสิ่งอื่นใดคุณผู้ชม มีตัวละครใหม่เข้ามา นี่เจลลี่บันนี่เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพโลนาเพโลนา กูไปแล้วเนี่ย นี่คือเพโลนาคุณผู้ชมเนาะนี่นี่นี่เป็นสายแท้งคริสตัลสีน้ำเงินนะจ๊ะ เฮ้ย เรามีผู้หญิงสายแท้งเพิ่มมาอีกคนหนึ่งแล้วคุณผู้ชม ก็มีอันนี้นะคุณผู้ชมมันเป็นมีมาให้เป็นกิจกรรมมีเป็น4 step ก็มีแล้วก็หรือว่าเราจะสุ่มแบบเดี่ยวๆก็มีเหมือนกันคุณผู้ชมโน้ยมันอ่านว่าอะไรก็หญิงเอ๊ะ Ghost Princess เหรอ เจ้าหญิงผีน้อยหรือเปล่าวะหรือกูอ่านผิดเออนะไม่รู้อะเออถ้าอ่านผิดก็คือจะลบแต่ถ้าไม่อ่านผิดก็คือก็ลงอยู่โอเค เหนือสิ่งอื่นใดคุณผู้ชมมี challenge ใหม่เข้ามา challenge นี้อยู่ 6 วันคุณผู้ชม challenge เก็บของอีกแล้ว ซึ่งเมื่อกี้อันก็เล่นให้ดูแล้ว แต่คลิปพังเล่นใหม่ก็ได้ ก็คือ challenge นี้คุณผู้ชม เป็น challenge แจกของไม่อั้นไม่อั้นหรือเปล่าอั้นอยู่มีอั้นอยู่ คะแนนสูงสุดอยู่ที่ 50,000 คุณผู้ชม ซึ่งเราอ่ะต้องใช้ทีมที่เราจัดเองตัวละครที่เราอัปเดตมาเองกับมือของเราเนี่ยมาเล่น challenge นี้คุณผู้ชมเป็น challenge ที่เหมาะสำหรับสาย runner อย่างอันมากๆ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ที่อันทำพังไปอันเล่นไป 3 รอบคุณผู้ชม 3 รอบที่เล่นไปนะก็ ชนะ 1 แพ้ 2 สรุปอันมึงสาย runner จริงหรือเปล่า โอเค Battle Start ไปก่อน challenge เนี้ยมันเป็น challenge ของการดึงธง จะมีธงอยู่ทั้งหมดมี 12 ธง แต่มี 15 คะแนน โดยมีธงหนึ่งอ่ะที่จะเป็นคะแนนเยอะที่สุด get ไหมคุณผู้ชม เดี๋ยวเข้าเกมไปเดี๋ยวก็รู้คุณผู้ชม เฮ้ย ครั้งนี้สุ่มได้ทีมดีคุณผู้ชม คลิปที่แล้วคลิปที่พังไปนี่คือแม่งแต่ละคนเลือกตัวอะไรก็มาก็ไม่รู้แบบโคบี้อะไรอย่างเงี้ยฮัลโหลเลือกตัว 2 ดาวมา แล้วคือคนอื่นเขาแบบมันเดือดร้อนอย่างเงี้ยนะเออ สกอร์ทีมเรา 87,000 สกอร์ทีมฝั่งตรงข้าม 95,000 คุณผู้ชม ไม่ต้องเครียดนะคุณผู้ชม กิจกรรมแบบเนี้ยมันไม่ได้ลดเกรดอะไรเลยละนี่คุณผู้ชม นี่ไงมี 12 ธงคุณผู้ชม แต่จะมีธงหนึ่งที่คะแนนเยอะกว่าเพื่อนก็คือธงตรงกลางคุณผู้ชมเนี่ยมันจะมี 3 คะแนนมีเลข 3 ให้ดูด้วยใช่ไหมนั่นแหละคุณผู้ชม จบ get ไหมเข้าใจเนาะโอเค เข้าใจ โอ้ย แป๊บนึงอู้ยอทำไมมาลุมจิวเวลรี่บอนนี่กันอยู่ตรงนี้แป๊บนึงโอ้โห โอ้โหพวกแกคือมหาเทพ2คนเลยนะมาลุมจิวเวลรี่บอนนี่คนเดียวฮัลโหลดึงธงไปเอ้าดึงไม่ได้ กูจะตายแล้วเริ่มหมดไฟแล้วเมื่อกี้เอาพลังไปลงกับ3ตาแรกหมดเลย มา แป๊บนึง โอเคเรียบร้อยเราอยากได้ธงตรงกลางอะแม่งต้อง3คะแนนคุณผู้ชมแต่คือสโมเกอร์มันอยู่ เฮ้ยแต่เราสีเขียวโจมตีสโมเกอร์เข้าสโมเกอร์คืออะไรวะสโมเกอร์เข้าอยู่แล้วโอ้ยแป๊บนึง <laughs> ตายคู่เลยวะ ทั้งเราทั้งเจ้าหญิงเอาตรงนี้เอา killer โอเค S ไปข้างๆงั้นเรามาตรงกลางต้องได้แล้วแหละต้องได้แล้วแหละ เรียบร้อยแล้วก็เอาตรงธงตรงกลางนี่เลยมันไม่มีใครอยู่คุณผู้ชมเป๊ะเวอร์ไม่มีใครอยู่เราก็สอยสิจ้ารออะไรเฮ้ยแต่ข้างหน้าเรานี้มีคนอยู่เนี่ย โอ้ยเพื่อนเรา แบบแรกเห็นกูก็นึกว่าศัตรูไอ้บ้าเอ้ยโอ้โอ้ สโมเกอร์ทำไมมันโจมตีแรงจังเลยอะคุณผู้ชมก็อ๋อสโมเกอร์ตัวนี้มันเป็นสาย attack อันก็ตะติงโหน่งว่าเป็นสายแทงตั้งนานเพราะปกติสโมเกอร์มันเป็นสายแทงไงมาสโมกเอ้าไม่โดนว่ะ ไม่เป็นไรไม่โดนก็ไม่ถีบก็ได้อะ <laughs> ดึงธงต่อ นี่มาสิมาสิแน่จริงโจมตีกูให้เข้าอะใครโดนแน่จริงตีกูให้เข้าท้าเลยนะถ้าตีเข้านี่คือ กราบหมายถึงในร่างนี้นะ กันให้ได้อีก8 7อุ้ย Oh my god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  ชนะพอดีโอ้ เกือบแพ้โชว์อีกสักตาไหมเริ่มสนุกละเฮ้ยเราได้ตั้ง9ธงนะแม้แต่ฆ่าใครไม่ได้เลยคืออาจจะบอกว่า challenge รอบนี้นะคะแนนมันไม่ได้เยอะนะมันก็เลยได้ของง่ายแต่ถ้าเป็น challenge ที่ครั้งที่แล้วอะได้ของยากนิดนึงเพราะว่าต้องใช้คะแนนสูงแต่ครั้งนี้ไม่จำเป็นเพราะฉะนั้น
น่าจะได้ครบทุกอย่าง
เริ่มกันแล้วมันชื่ออะไร Land of Wano State โอเคมาเล่น Jewelry Bunny เหมือนเดิมสาย runner ที่แท้ true ต้องชนะ challenge นี้ให้ได้เป็น challenge ที่เอาไว้ท้าคนอื่นดูไหมเหมือนคือ account ที่แล้วอันเคยเล่นนะแบบเล่นกับคุณผู้ชมว่าแบบเนี่ยเราสำหรับสาย runner เนี่ยแบบเนี่ยแข่งกันใครได้เยอะที่สุดอะไรเงี้ยก็คือแข่งกันนะไม่ได้มีรางวัลอะไรให้หรอกคุณผู้ชมสกอร์เราเยอะกว่าประมาณ 2,000 นิดๆคุณผู้ชมน่าจะสูสีตานี้แต่ฝั่งเราสาย runner 2ฝั่งศัตรูไม่มีสาย runner อุ้ยแต่สาย attack 3เลยนะฝั่งศัตรูเราจะไม่ขึ้นจรวดคุณผู้ชมความจริงมันมีให้ขึ้นจรวดด้วยนะข้างๆตรงนี้แต่ไม่ขึ้นดีกว่าเพราะว่าเราก็อยากจะเก็บป้อมเอาละสิกูสู้กับล็อบลุจิมาล็อบลุจิไปดึงธงไป <laughs> เชื่อเลยว่าอุ้ยชัวเฮ้ยมันโจมตีเราไม่ค่อยเข้างั้นแสดงว่า เวลมันต้องน้อยกว่าเราแน่ๆเลยหรือเปล่าเมื่อกี้700ไม่เข้าตรงไหนวะอุ้ย ฮัลโหล อ้าว กระโดดลงไปแล้ววะ น่าจะแบบหน้าจอรวนเหมือนเรานี่แหละ <laughs> ไม่น่าต่างกันมากเมื่อกี้ โอเค มา เพิ่มเกราะเพิ่มกับพลังโจมตีให้กับตัวเองนิดนึง เรียบร้อย นี่จิวเวลรี่บอนนี่สู้ๆอ๋อไม่เดินนะหน้าจอโทรศัพท์ มีตังกูจะซื้อใหม่ทันที เฮ้ย โอเค มาตรงนี้ เนี่ย ไปอีกแล้ว รีบๆไป รีบๆไป รีบๆไปจิวเวลรี่บอนนี่ เฮ้ย เธอหยุดทำไมเนี่ยอ๋อแป๊บนึงโมอา เอาโมอาหาย โอเค ให้เขาสู้กันไปคุณผู้ชม เราเด่นเรื่องการดึงธง เพราะฉะนั้นเราก็เน้นการดึงธงไปก่อนเนาะ เฮ้ย เอ็กเดรกแข็ง ไม่ให้ อย่า อ้าว เอ็กเดรกชนะเฉยเลยปะ โอเค ดึงธงไปอีก เอ็กเดรกไปดึงตรงกลางเลย เฮ้ย อ้าว อะไรอะอยู่ดีป้อมหลุด อ๋อ มีศัตรูเข้ามา ไม่ใช่ศัตรูใครหรอก ก็โมอานี่แหละ อู้โดน โมอาถีบแรงขนาดนั้นเลยเหรอ อู้เลเวล100 ชิบหายแล้วจ้า โมอาแฮนโคกเฮ้ย ไม่ได้ เราจะแพ้ไม่ได้สิ รีบๆวิ่ง แป้น แป้น หมายถึงหน้าจอ อย่ารวนบ่อย ขอร้อง สาธุ โอ้โห โมอาเก่งจังเลยวะ เออ ไอ้เหี้ย โมอาเลเวล100ทำได้ยังไง สุ่มยังไงให้ได้โมอาเยอะๆ ถามก่อน โอ้โห แล้วคือ คุณผู้ชม ขัดใจมากตาเนี้ย เป็นตาที่ขัดใจที่สุดเลย โอ้ย ไม่เป็นไรคุณผู้ชมช่างมัน
แพ้ชนะเราก็ได้คะแนน
โอเคคุณผู้ชมงั้นก็ <laughs> ตามนั้นแหละ มันเป็นเพราะว่าหน้าจอของอันหรือว่าเป็นเพราะว่ามือของอันเองวะ เฮ้ย ช่างมันเถอะคุณผู้ชม อย่างน้อยเราก็ได้ตั้ง 2,000 กว่าคะแนน <laughs> ได้ของอยู่แหละเนาะได้อยู่ โอเค คุณผู้ชมงั้นก็คลิปนี้อันลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยละกัน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้อันด้วย กดแม่งทุกอย่างนั่นแหละ แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชม เนี่ยย้ำตอนที่เขาก่อสร้างกันเนี่ยแหละ ย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมก็คือคลิปเนี้ย คลิปไม่ใช่คลิปนี้ ช่องของอันนะลงคลิปเป็นวันเว้นวันแล้ว จะพยายามทำให้ได้นะ สำหรับคลิปนี้ลาไปเลยแล้วกัน บ๊ายบาย